สวัสดีครับท่านผู้ติดตามและท่านผู้ชมช่อง YouTube Channel ช่องที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราพาท่านมาอยู่ที่ชุมชนหนองฝ้ายนะครับกาญจนบุรี นะครับอยู่ที่เลาขวัญนะครับท่านจะเห็นว่าตรงนี้นี่มีความเจริญค่อนข้างมากนะครับอย่างข้างหน้าผมจะเป็น ซี เจ และที่ ซี เจ เนี่ยก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีตรงข้ามอีกทีก็จะเป็นเซเว่น ถนนก็เป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับมีหลายทางอย่างดีเลยนะครับจริงๆผมไม่จำเป็นจะต้องมา present ตรงนี้นะเพราะว่า ตรงนี้เป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งของที่ดินที่เราจะไปดูนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีที่ดินสวยๆอยู่ที่หนึ่งนะครับขนาดหนึ่งไร่ แล้วก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของโดยการผ่อนได้ด้วยนะครับ ในยุคเศรษฐกิจโควิดอย่างนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับผมต้องคำนึงถึงนี่ครับ เราผู้ชายครับ เอาตัวรอดได้ครับ เรามาอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับ ร้านสะดวกซื้อจำเป็นครับผม แล้วก็ความเจริญก็จำเป็นสำหรับเราเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นี่ไปที่ที่ดินที่เราจะพาไปดูนะครับใช้เวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีตลาดนัดนะครับมีร้านขายผลไม้ นะครับตลอดทั้งเส้นทางเลยแล้วก็มีตลาดนัดใหญ่ด้วย ที่ผมมายืนอยู่นี่ก็คือแค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่ดินนะครับเป็นที่ดินวิวภูเขานะครับ ท่านที่สนใจเนี่ยก็คือสามารถที่จะผ่อนแล้วก็ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ได้เลยครับ ที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม และเราก็มาอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับผมเห็นไหมครับว่าจากเซเว่นวิ่งมาที่แปลงเนี้ยไม่ไกลเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับเราอยู่ที่หน้าแปลงนะครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองในการขับรถไปที่ หนองฝ้ายนะครับไปที่เซเว่นไปที่ ซี เจ ไปที่แหล่งความเจริญนะครับไปซื้อของ เพื่อที่จะเข้ามา ที่ แปลงของเรานะครับอ่ะนี่ผมให้ดูนิดนึงครับ อันนี้จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับอยู่ที่หน้าโครงการเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตรงบริเวณที่ผมชี้นิ้วเนี่ยครับตรงเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของประปานะครับส่วนภูมิภาคนะครับเข้ามาที่แปลงด้วย เอาละครับเรามาดูถนนเข้าแปลงนะครับ ถนนเข้าแปลงนี้นะครับจะเป็นถนนหินคลุกนะครับมีความกว้างนะครับอยู่ที่หกเมตรเป็นถนนสาธารณะแล้วนะครับ ไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลนะครับ ก็สามารถที่จะ นำรถบรรทุกนะครับเข้าออกนะครับหรือจะเป็นในส่วนของรถกระบะนี่สามารถสวนกันได้เลยในแปลงสบายๆเลยนะครับ ถ้าสังเกตทางด้านหน้านะครับที่ดินในโครงการทั้งหมดนะครับจะถมใหม่นะครับสูงเท่าถนนเลยนะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่คือแปลงที่หนึ่งนะครับอันนี้มีเจ้าของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งไร่นะครับ แล้วก็อีกสิบตารางวานะครับก็คือจริงๆแล้วทางเราเนี่ยตีเป็นหนึ่งไร่ทั้งหมดนะครับสิบตารางวาก็ถือว่าแถมไปในราคาที่ลูกค้าจ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ น้องผู้หญิงนะครับ
ว้าว
อ๋อมนะ อันนี้ก็ เอากระท่อมมาลงแล้ว แล้วก็ขุดบ่อ เพิ่งเข้ามาพัฒนาแปลงได้ ไม่กี่วันเนี่ยครับ แล้วก็นี่ครับ เอาต้นไม้มาลงแล้ว อ่า อันนี้ก็จะปลูกต้นหญ้านะครับ ที่จะ ป้องกันไม่ให้ อ่า ดินสไลด์นะครับ ก็เป็นหลักเกษตรพอเพียงนะครับ แต่ว่าถามน้องแล้วน้องบอกว่ากำลังคิดว่าจะทำโคกหนองนาดีหรือเปล่านะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูความพิเศษของแปลงนี้ครับ จริงๆผมไม่ต้อง present นะ ให้ภาพมันฟ้องดีกว่า นี่ครับ เห็นซ้ายมือผมนี่ไหมครับ ซ้ายมือผมนี่เป็นเทือกเขาอะครับ เป็นเทือกเขาที่ ยาวมาก ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าเขาอะไรนะครับ แต่ว่ายาวแล้วก็สวยมาก เอาง่ายๆเลยครับว่าเราอยู่ที่แปลงแปลงนี้ครับ เราสามารถที่จะ พักผ่อนปิกนิกนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ slow life ได้เลยนะครับ ทุกแปลงที่เราเดินผ่านมาเนี่ยครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแปลงนี้ครับ ที่เป็นแปลงสุดท้ายที่ เป็น special ของเรานะครับ แล้วก็ แปลงเนี้ยเป็น special จริงๆนะครับ ถามว่า special ยังไง เดี๋ยวไปดูที่แปลงแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าใจว่าแปลงนี้มัน special ยังไงครับผม เอาละครับ ผมพามาอยู่หน้าแปลง ที่เป็นการ present ในวันนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่นี่ครับ หลัก ปูนนะครับ เสาปูนต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสาปูนต้นกลาง เสาปูนต้นท้ายนะครับ ยาวไปถึงเสาปูนต้นนู้น เสาปูนต้นกลาง แล้วก็เสาปูนทางด้านหน้านี้นะครับ แปลงนี้นะครับ นี่ครับ ดู ถมใหม่สวยๆเลยครับผม น้ำไม่ท่วมนะครับ ปัจจุบันนี้วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ กรุงเทพน้ำท่วมกันแล้ว แต่ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับ ที่ผมโฆษณาไว้ มองเห็นทิวภูเขาสวยชัดเจน เอาละครับ มาแล้วก็ต้องเดินไปดูความ special ของแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ จะเป็นแปลงเดียวนะครับ ในโครงการนี้ที่มี ภาษาคนพื้นที่เขาเรียกว่า บ่อน้ำออก บ่อน้ำออกคืออะไร ก็คือบ่อน้ำที่ มันจะมีน้ำซึมออกมาตลอดนะครับ อ่า เราสามารถที่จะ ดึงน้ำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตเข้ามาแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าบนตรงบริเวณบ่อน้ำเนี่ย ผมทำ slope ไว้ก็มีน้ำขังอยู่เล็กน้อยนะครับ อืม อันนี้จะเป็นบ่อน้ำออกครับ เราเอา เอาง่ายๆ นึกถึงในหนังซามูไรอะครับ บ้านคนญี่ปุ่นชอบมีบ่อน้ำแล้วก็มีอีคิวซังอะครับ เอา ถังกระป๋องน้ำโยนลงไปแล้วก็วิทน้ำออกมาใช้ เนี่ยแหละครับ อันเดียวกันเลย แต่ว่ามีที่เมืองไทยด้วยนะครับ นี่ ดูสิครับ วิวเขา อื้อหือ แล้วมีบ่อน้ำไม่ใช้ประโยชน์ สุดยอดจริงครับ น้ำไฟถึงหน้าแปลง ทางโครงการดำเนินการให้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับ แต่ว่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟท่านต้องออกเองนะครับเพราะว่ามันจะต้องผูกเป็นชื่อของท่านนะครับ ทั้งโครงการเต็มหมดแล้วนะครับเหลือเฉพาะแปลงนี้แปลงเดียวยังไงท่านที่สนใจนะครับอยากให้เข้ามาดูก่อนนะครับดูเลยครับ เนี่ยครับพื้นที่โดยรอบมันเขียวสวยไปหมดเลยครับ แล้วก็จากถนนลาดยางนะครับเข้ามาที่แปลงนี้ครับใช้ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็จากหน้าแปลงเนี้ยถนนหินคุกหน้าแปลงเนี้ย ไปถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยก็ราวๆประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ไฟฟ้าประปาเราเดินให้ฟรีนะครับอย่าลืมก็ค่าโอนค่าภาษีอะไรไม่มีแล้วนะครับ ราครบแล้วก็โอนกันฟรีๆไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแล้วนะครับ ทำเลที่ตั้งนะครับแปลงนี้อยู่ที่ บ้านน้ำคุ้งนะครับ เลาขวัญ กาญจนบุรีนะครับเป็นเขตติดต่อกับสุพรรณบุรีครับผมใช้เวลา เดินทางจากกรุงเทพมาถึงหน้าแปลงเนี่ยประมาณนะครับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเท่านั้นเองหมายความว่าไงครับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที หมายความว่าเย็นวันศุกร์ท่านเลิกงานนะครับแล้วก็ต้องการที่จะมาพักพักผ่อนที่สวนที่ไร่ที่ท่านบำรุงรักษาทำต้นไม้เอาไว้ ก็สามารถที่จะเดินทางมา ถึงช่วงหัวค่ำได้นะครับ ก็คือง่ายๆว่าเลิกงานฉันจะมานอนคืนวันศุกร์วันเสาร์ แล้วเช้าวันอาทิตย์หรือสายๆวันอาทิตย์ฉันจะกลับกรุงเทพทำได้ครับสบายเลยนะครับ ขออนุญาตแอบเข้ามาชม แปลงของ พี่ท่านหนึ่งนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ให้พี่เขาด้วยนะครับนี่ครับ จะเห็นว่าบ่อน้ำของพี่เขาเนี่ยน้ำเต็มเลยเห็นไหมครับ มีปลาด้วยนะผมบอกก่อนมีปลานะครับ อ่าเมื่อกี้ผมเห็นมันบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่อืมนี่ครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับทำอะไรได้บ้างเอาขออนุญาตเลยดีกว่า พื้นที่หนึ่งไร่ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้นะครับว่าหนึ่งไร่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ อ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างของพี่ท่านนี้นะครับ อันนี้ก็จะขุดบ่อ บ่อเนี่ยมีความกว้างนะครับ คูณยาวนะครับ สิบคูณสิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ด้านหน้า ไว้ปลูกบ้านค่อนข้างเยอะเลย อยากรู้ว่าแนวเขตเป็นยังไงนะครับให้ดูที่เสาปูนนะครับนี่ มีต้นไม้นะครับเสาปูนอยู่ตรงนู้น แล้วก็ เสาปูนแบ่งเขตตรงกลาง เสาปูนแบ่งเขตด้านหน้า เสาปูนหน้าต้นไม้ แล้วก็เสาปูนตรงกลาง เนี่ยครับ บ่ออันเนี้ยมีขนาดความใหญ่นะครับประมาณหนึ่งในสามของที่ดินนะครับซึ่งท่านทำศาลานะครับเอาไว้ พักผ่อนเอาไว้ทานข้าวริมบ่อน้ำเลี้ยงปลาเอาไว้ทานเองก็ได้นะครับนะฮะ เนี่ยครับหนึ่งไร่นี่มีพื้นที่ขนาดนี้เลยเอาง่ายๆว่าพื้นที่ทางด้านหน้านี่เหลือให้ท่านได้สร้างบ้านตัดหญ้าเหนื่อยแน่นอนครับ อย่าดูถูกพื้นที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นี่ ลูกค้าผมนี่แต่ละคนนี่บ่นกันมาเยอะแล้วครับว่าโอ้ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้เอาเข้าจริงๆนี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน นะครับ เอาละครับฝากไปด้วยนะครับผมกับที่ดินหนึ่งไร่สำหรับคนที่อยากจะมีที่แต่ไม่มีเงินสดนะครับ โอ้โหจะ พี่เขาขุด บรรยากาศได้เลย มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยแล้วก็มีภูเขาเป็นวิวเนี่ยโอ้โหสวยจริงครับ ผมทิ้งท้ายนะครับของคลิปนี้ไว้ด้วยบรรยากาศสวยๆของ เลาขวัญ กาญจนบุรีนะครับ สำหรับท่านที่กำลังสนใจและไม่มีเงินสดนะครับที่ดินแปลงนี้ทางเราให้ผ่อนได้แค่แปลงเดียวนะครับ ถ้าท่านตัดสินใจหรือว่าสนใจก็สามารถที่จะ นัดเข้ามาชมนะครับ ตามชื่อเบอร์โทรลิงก์ที่เราทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยครับผมยังไงวันนี้ทางเพจ หรือ Channel ที่ดินสวยสุพรรณบุรีต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ